มาสวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันน่าจะโอ้หลายไปหลายวันนะ เพราะว่าพอดีมีคิวก็มีทั้งคิวสอนแล้วก็คิวดูดวงนะครับ ก็เลยแหม หาเวลามาทำยากสักนิดนึง โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาเข้าถึงไพ่ใบต่อไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นไพ่เบอร์ สี่สิบสอง นะครับ คุ้มครอง ไพ่เบอร์ สี่สิบสอง เนี่ย ถ้าผมดูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ เราเห็นเนี่ยก็จะมองคิดถึงท้าวเวสสุวรรณนะ ก็คือซึ่งเป็นก็เรียกว่าเป็นเทพแห่งการปกปักรักษานะครับ ก็เป็นก็เรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์ประจำตัวผมด้วย พูดถึงว่าไพ่ใบนี้ถ้าพูดถึงลักษณะนิสัยก็แน่น่ะแน่นอนละก็อาจจะเป็นนิสัยที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่ปกป้องและดูแล แล้วอาจจะมีหน้าที่อะไรครับ ต่อสู้ แทนคนอื่น หรือว่าการกระทำเพื่อคนอื่น นะครับ เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเสียสละ แล้วก็ถ้าเกิดมีใครที่จะเข้ามาทำร้ายก็บอกเลยว่า สู้นะครับ ไม่ใช่ไม่สู้นะครับ ใหญ่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใหญ่ อันนี้ไม่รู้ว่าเจตนา ผู้วาดหรือว่าเจ้าของไพ่เนี่ยมองไปถึงตรงนั้นด้วยหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆก็ถือว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่เลย แล้วก็ เนี่ย มีกำลังวังชา สามารถทำร้ายผู้ที่จะเข้ามาเขาเรียกทำความเดือดร้อนให้กับตัวเองและครอบครัวหรือว่าคนที่เขารักได้นะ นี่รวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเกิดถามว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ได้ใบนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเลข สี่สิบสอง เนี่ยพูดถึงว่าถ้าเราเอาความหมายของจริงๆอ่ะ อันเนี้ยผมยังไม่อยากบอกนะว่ามันเป็นมีความความลับเกี่ยวกับเลขศาสตร์ บน ตัวไพ่ ซึ่งจะ เดี๋ยวเราอุบไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเราไว้บอกทีเดียวตอนนู้นเลยตอน ตอนท้ายตอนสักประมาณจบจบไพ่ทุกใบแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกความความลับความลับหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นความลับที่ใช้ทำให้ใช้ไพ่ง่ายขึ้นด้วย สำหรับคนที่รู้เรื่องของเลขศาสตร์ อ่ะ เรากลับมาก่อน กลับมาที่ไพ่ใบนี้ก่อน ทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงไพ่ใบนี้เนี่ยเราก็จะนึกถึงอะไรครับ ถ้าพูดเป็นงานก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานที่เป็นเกี่ยวกับงานที่ต้องปกป้องดูแล อ่า มีอะไรฮะ ก็จะมี ทหาร ตำรวจ อ่า security ก็คือพวกรปภ หรือว่าอาจจะเป็นยาม บอดี้การ์ด อ่า บริษัทประกัน อันนี้ก็ได้ก็ได้ ก็คืออะไรก็ตามเนี่ยที่ให้เรื่องของการคุ้มครองเรา นะครับ ดูแลเรา ก็จะได้หมด เนี่ยจะเป็นจะเป็นคนคนนี้ทั้งหมด เหมือนกัน อันนี้คือเป็นหน้าที่การงาน การเงิน การเงินเนี่ยเป็นคนเก็บเงินอยู่ เป็นคน เพราะว่าอะไร เรามีโล่ มีเกราะป้องกันใช่ไหม ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีทรัพย์ครับ ถามว่าผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนมีทรัพย์ ดูสิ หน้าที่การงานดีเชียวนะ เนี่ยไม่ธรรมดานะ เนี่ยมีตำ เป็นคนมีตำแหน่งนะครับ การได้เงินก็ได้มาจากเขาเรียกว่าเงินที่ได้มาจากตามตำแหน่ง แล้วก็สามารถเก็บเงินได้ เก็บหอมรอมริบได้ มีอาวุธคู่กาย นี่เห็นไหม ถ้าพูดถึงความรัก ความรักก็จะเป็นได้เขาเรียกว่าได้ผู้ชายหรือได้คนที่เข้ามาดูแลเรา นะ เข้ามาปกป้องเรา เข้ามาคุ้มครองเรา แหม เป็นไพ่ที่ดูดีเสียจริง แหม เยี่ยมไปเลย แต่ผมบอกเลยว่าใหญ่ หยอกหยอก อ่ะมาเลขสี่สิบสาม ไพ่รอคอยนะครับ อ่า ไพ่รอคอยเนี่ยก็จะเป็นอะไร คนที่ลักษณะเป็นยังไงครับ ทำอะไรก็ตาม มักจะมีการเขาเรียกว่าอยู่ในจุดจุดเดิม เสมอ หรือว่าอยู่ที่เดิม ไม่ค่อยจะขยับไปไหน อาจจะเป็นคนที่รอโอกาสเนาะ นะ เนี่ย แล้วก็มีสิทธิ์ที่อะไร อาจจะขอติดเราไป ขอ ขอโบกติดรถไปด้วย ขออาศัยมาพึ่งพาเราก็ได้ ก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ มีอะไรก็อาจจะต้องพึ่งพาเรา เนี่ย โบกมือรอไปด้วย ไปด้วยนะ นะ อยู่ตามเขาเรียกว่าท้องถนนนะครับ ที่เฝ้าๆอยู่ อันนี้ก็จะเป็นภาพ แต่ถ้าพูดถึงว่าเป็นลักษณะนิสัยคนเนี่ย อ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วแหละ เนี่ย ก็อาจจะเป็นคนที่อาจจะ เนี่ย คอยอาจจะเราคอยมาอาศัยเรา หรือคอยมาพึ่งเรา ในทุกๆเรื่อง แล้วก็ทำอะไรก็ตามอาจจะเหมือนกับต้องสั่งอ่ะ คืออยู่ดีๆทำเองก็ไม่ ไม่ทำ จะให้ไปทำเองก็ไม่ไปอะไรเงี้ย คือต้องมีการเขาเรียกว่าบอก มีต้องการ ต้องการให้เราแบบว่าช่วยอยู่ตลอด ที่สำคัญก็จะเป็นคนอะไรทำอะไรซ้ำๆเดิมๆนะครับ อยู่ในที่เดิมๆไป ไปไหนก็ไป เคยสมมุติว่าเคยกินร้านนี้ก็จะกินแต่ร้านเนี้ย กินซ้ำๆ เพราะอะไรฮะ อยู่ประจำที่ งานก็จะเป็นเรื่องของอะไร งานประจำ งานที่รอเจ้านายมาสั่ง อย่างเงี้ยลักษณะก็จะเป็นลักษณะของบางทีก็จะเป็นลูกน้องเนาะ เป็นลูกน้องที่ต้องรอเจ้านายหรือหัวหน้าเนี่ยคอยมาสั่งมาพาไปทำ ก็คือว่าเป็นผู้ตามที่ดีแหละครับ character เขา ใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการเงิน การเงินนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของอะไร เรียกว่าได้เงินยังไม่ตาม เรียกว่าตามเป้าที่อยากได้ สมมติว่าเกิดอยากได้เดือนเดือนสักเดือนละ ห้าหมื่น ก็ยังรอไม่ถึงนาที อ่า ถ้าเป็นเรื่องของไปยืมเงินก็มีโอกาสยังไงครับ เขาก็อาจจะให้ล่าช้า หรือเงินเดือนอาจจะล่าช้าก็ได้ ความรักก็เช่นกัน ก็อาจจะเป็นช่วงที่ไง รอคนรักมาพบเจอ นะ ซึ่งเจอเนี่ย เจอที่ไหน อาจจะเจอในที่ที่เคยไปอยู่แล้ว ที่ที่ไปประจำ อาจจะเป็นบางบาร์ อ๋อ ไม่ใช่ มา หมายเลข สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ นี่เป็นไงครับ สี่สิบสี่ ก็จะเป็น คนที่มีหน้ากากหลายอันนะ เพราะฉะนั้นคนนี้เป็นไงครับ สื่อสารเก่ง สื่อสารเก่ง แล้วก็ปรับตัวเร็ว พูดเก่ง สามารถเข้ากับสังคมได้ดี ที่สำคัญ ผมรู้สึกว่าเขาอารมณ์อะไรรู้ป่ะ มีผมมีความรู้สึกว่าเขาเหมือน Magician ใน Rider Waite เพราะว่าอะไร มี Infinity เหมือนกันเลย เห็นไหม แล้วก็เป็นคนที่สามารถเขาเข้าไปหาได้กับทุกคน เนี่ย เข้าไปเจอปุ๊บ เข้าสังคม ปรับตัวเข้ากับสังคมต่างๆได้ ไปอยู่ตรง ไปอยู่วงการพระเครื่องก็ทับก็อยู่ได้ ไปอยู่วงการหุ้นก็อยู่ได้ ไปอยู่คริปโตก็อยู่ได้ ไปขายออนไลน์ก็ทำได้ อะไรเงี้ย คือเป็นคนที่สามารถเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองและปรับตัวเองอะเร็ว กะล่อนไหม กะล่อน อ่า หัวไว คนนี้ก็จะไม่ธรรมดา บอกเลยว่าจับยากดังปลาไหล <laughs> นะครับ ถ้าพูดถึงว่าเป็นเรื่องของไปเจอผู้ชายที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะแบบว่าเนี่ยเห็นไหม แล้วเป็นไง การแสดง แสดงเก่งไหม เก่ง เห็นไหม เพราะว่ามีหน้ากากหลายอัน เพราะฉะนั้นงานอะไรยิ่งถ้าเกิดเป็นเรื่องของงานการแสดง งานที่จะต้องตีบทแตกอะไรอย่างเงี้ย คนนี้ก็ทำได้ ใช่ไหม เหมือนกัน อย่างเงี้ย เกิดเป็นดาราเนี่ยแจ๋วเลย เป็นดารา เป็นเซลแมนก็ได้เลยนะเนี่ย มันเป็นได้หลายอาชีพเลยคนเนี้ย เพราะว่าอะไร พูดเก่ง พูดเก่งแล้วก็เข้ากับทุกอย่างได้เร็ว นี่แต่ถามว่าถ้าเกิดมองเป็นเรื่องของความรัก โอ้ อันนี้อันตรายเหมือนกันนะ ต้อง ต้องระวังตัวนะ เพราะว่าอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีอะไรครับ มีเรื่องของ พูดไม่จริง หรืออาจจะ ปากหวาน เออ แล้วก็มีสิทธิ์ที่ยังไงฮะ พอมีหน้ากากหลายใบ ก็อาจจะไม่ได้มีเราคนเดียวใช่ไหม เพราะว่าเขาอาจจะต้องแบบว่าเอาหน้ากากไปใส่หน้ากากอื่นด้วย ก็ต้องระวัง เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของความรักก็อาจจะต้องระวังนิดนึง เราก็จะเจอชายเจ้าเสน่ห์ รูปงาม ผู้หญิงเพียบเลย นี่ คนนี้ ไม่ธรรมดา อ่า มาต่อ มาที่ไพ่ ผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณ ผมชอบเลขนี้มาก สี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นเลข อันนี้เราก็จะเห็นเลยว่าเป็นอะไรครับ ท่านพญายม ท่านพญายมเนี่ยก็จะนั่งอยู่บน บัลลังก์ นะครับ นั่งอยู่บนบัลลังก์ที่มีอะไรหัวกะโหลกเต็มเลย แปลว่านั่นคืออะไรครับ เป็น ผู้ตัดสิน เรื่องของ เขาเรียกว่าใครที่จะไปเกิดใหม่ หรือว่ามีอำนาจต้อง เขาเรียกว่าคอยฟังว่า เกิดปัญหาอะไร ก็คือถ้าพูดถึงว่าใบนี้ก็จะเป็น ลักษณะของ ลักษณะนิสัยของเป็น ผมก็มองเป็นเรื่องของ การทำอะไรก็ตาม มั่นคง ใช่ไหม เห็นไหม มั่นคง แล้วก็มีอย่างเงี้ย ก็จะเป็นคนที่เป็นไงครับ ลูกน้องน่าจะเยอะเลยแหละ เนี่ยลูกน้องเยอะ แล้วก็ มีอำนาจควบคุมคนได้มาก ควบคุมเขาเรียกว่า ถึงว่าจะเป็นเขาเรียกว่าหัวกะโหลกนะ ก็อาจจะเป็นสามารถควบคุมเรื่องของ ดวงวิญญาณนั่นแหละ แต่นี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการควบคุมคนด้วย นะ มีอาชีพ ตัดสินด้วย อาจจะเป็นอะไรครับ ถ้าเป็นอาชีพก็เป็นเรื่องของ ศาล อ่า เป็น เป็นตำแหน่งแบบว่าบนๆเลยนะ เนี่ย เป็น เป็นศาล เป็น โอ้ ผมว่าทนายยังต่ำไป ต้องเป็นอาชีพที่แบบว่า อ่ะ ถ้าเป็นแผนก อย่างถ้าเป็นบริษัทก็จะเป็น ซี อี โอ อะไรเงี้ย มี มีอำนาจ หรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการด้วยซ้ำ ควบคุมทุกอย่างตัดสินใจอะไรได้ ได้หมดนะครับ แล้วก็ ทำอะไรก็ตามเนี่ย จะต้องเขาเรียกว่าเป็นไงครับ ต้องดีต้องเยี่ยม นะ ตามภาษาของผู้มีอำนาจนะครับ ที่สำคัญทำอะไรก็จะรู้เห็นไปหมดนะครับ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเขาจะมี พวกบรรดาเหล่าสัมภเวสีเนี่ยคอยมาพูดมาบอก ที่สำคัญอันนี้อันนี้นี่เครื่องหมายเล็กๆตรงแดงๆตรงนี้ นี่เหมือนจะเป็นมงกุฎนะ แต่ว่าก็เหมือนแบบว่า มี เขาเรียกว่าดวงตาพญายม ดวงตาพญายมเนี่ยก็สามารถเขาเรียกว่าลงโทษคนอื่นได้ด้วย เนี่ยเพราะฉะนั้น อาชีพก็จะเป็นอาชีพที่เรียกว่าระดับสูง ที่มีเขาเรียกว่ามีสิทธิ์เข้าไปตัดสิน หรือว่าเขาเรียกว่าชี้ชะตาใครก็ได้ นี่ เป็นไพ่แห่งพลังแห่งอำนาจ ถ้าพูดถึง แต่ว่าข้อเสียอ่ะเรามาพูดถึงข้อเสียบ้าง ถ้าพูดถึงข้อเสียก็อาจจะเป็นคนที่พูดอะไรแล้วอาจจะอย่างว่าเหมือนศาลหรือว่าอะไรเงี้ยพูดก็จะแข็งๆดังๆนะ จะไม่เหมือนไม่ค่อยอ่อนหวานเท่าไหร่ถ้าพูดถึงเป็นความรักอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยแบบ เมียจ๊ะเมียจ๋า อืม เขาจะเป็นทรงแบบว่าอาจจะเป็นตรงๆแรงๆพูดเขาเรียกว่าคำไหนคำนั้น แต่ว่าเป็นคนที่เด็ดขาดแล้วก็ คอย take care อยู่ แต่ถามว่าความอ่อนหวานมีไหมไม่มีเอออันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของเขาถ้าพูดถึงในแง่ของความรักแต่ถ้าในแง่ของงานและเงินผมว่า โอ้ไพ่ใบนี้นี่ ดีมากอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอะไรถ้าเป็นเรื่องงานอาจจะเป็นเรื่องของกำลัง ได้ขึ้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ หรือการที่ต้องเข้าไปทำกับคนที่อยู่ในระดับสูงก็ได้นะครับ เนี่ยก็คือว่าเป็นเจ้าเจ้าแห่งเขาเรียกว่าดินแดนดินแดนหนึ่งเลยแหละเนี่ยท่านพญายมอ่ะ ใช่ไหม ก็คือในเขตบริวารทั้งหมดเนี่ย คือเป็นของเขาเขาเป็นคนปกครอง นี่ เท่เลย นะไพ่ใบที่สี่สิบหก สี่สิบหกเนี่ยจะเป็นไพ่เขาเรียกว่าศาลตายาย ศาลตายาย ก็จะเป็นอะไรครับดวงวิญญาณของคุณตาคุณยายซึ่งเขาเรียกว่าเฝ้าศาลอยู่ เพราะฉะนั้นเป็นไง ถ้าลักษณะนิสัยก็จะเป็นเรื่องของคนที่ทำอะไรเกี่ยวกับที่พัก หรืออสังหาริมทรัพย์ก็ได้ที่เช่า บ้านเช่าคอนโด ตึกแถวอพาร์ตเมนต์คือเขาเรียกว่าเป็นคนมีที่เหมือนแบบ มีที่ให้เช่า หรือทำ ทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับลักษณะของที่อยู่อาศัยก็ได้ ซึ่งเป็นคน ยังไงครับคอยดูแลอยู่ นี่เป็นเรื่องของอะไรเป็นคนที่มีสมบัติเยอะก็ได้นะ เนี่ย มีสมบัติเยอะสืบทอดมาให้อะไรเงี้ย อันนี้ก็พูดถึงว่าจะพูดถึงก็เป็นเรื่องของความหมายในแง่ของในแง่สิ่งที่ดี ในแง่สิ่งที่ดีในการที่เงี้ยมีคน support อยู่ข้างหลัง มีคนคอยช่วย มีคนคอยดูแล อืม ใช่ไหม ก็จะเป็นศาลตายาย ซึ่งสามารถก็เรียกว่าอะไร เราไปขอไป ไปรบกวนหรือไป อธิษฐานเราก็จะได้สมหวัง นี่ ก็จะเป็นไพ่ใบนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องว่าการงาน เมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นการงานได้ไหม ก็ทำเกี่ยวกับพวกแบบอสังหานะ ที่พักอาศัย นะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าคนที่มีอายุก็ได้นะ ทำงานเกี่ยวกับ อ่า อย่าง พวกอะไร สถานดูแลผู้สูงอายุเนี่ยก็ได้ ได้เหมือนกัน ถ้าพูดถึงเรื่องเป็นเรื่องการเงิน การเงินก็อ่ะอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว อาจจะเป็นเรื่องของการรับมรดก หรือมีเขาเรียกว่ามีเก็บกินเรื่องของ passive income อ่า อุปกรณ์เช่าทั้งหลายแหล่ สถานที่เช่าทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะเป็นใบนี้ ถ้าพูดถึงความรัก ความรักนี่ เออ พูดถึงความรักวันนี้ก็ดีนะ เพราะว่าอะไร เห็นไหม อยู่กันจนแก่จนเฒ่า อยู่กันนาน คบกันนาน หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้นะครับ เออ พูดถึงว่าถ้าเป็นเรื่องของความรัก นี่นะ หมดแล้ว นี่กี่ใบละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว น้อยไปหน่อย เดี๋ยว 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 เพิ่มมา เพิ่มสักหน่อย เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ นี่ใบที่หกมา ใบนี้ดีกว่า ใบที่สี่สิบเจ็ด เขาบอกว่าห้ามเข้าใกล้เลย ทำไมอ่ะ ทำไมห้ามเข้าใกล้ สี่สิบเจ็ด นี่ พูดถึงว่าเราก็จะเห็นหุ่นฟางนะครับ หุ่นฟางแล้วก็จะมีมือออกมาเนาะ มีมือออกมา นี่แสดงว่าอะไร เหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนจะไม่ทำอะไร แต่จริงๆทำนะ เออ เหมือนไม่สู้แต่สู้ เหมือนไม่ด่า ด่า <laughs> คือเป็นเหมือนหุ่นไล่กาครับ หุ่นไล่กา แต่ว่าจริงๆถามว่าดูเหมือนไม่มีอะไร แต่มี แต่มี เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นคนที่แบบว่า เอ้ย ดูเหมือนกับลักษณะภายนอกกับภายในเนี่ย เขาเรียกว่าอาจจะไม่เหมือนกัน หรืออาจจะเขาเรียกว่าภายนอกไม่ได้ดูน่ากลัว แต่จริงๆอ่ะเป็นคนที่มีภายในน่ากลัว เอาเรื่อง เป็นคนจริงๆเป็นคนเอาเรื่อง นะ อย่างเงี้ย เป็นคนลุย เป็นคนสู้ แล้วก็ หุ่นไล่กาก็มีหน้าที่ทำอะไรครับ ไล่ ขับไล่นะครับ ขับไล่ก็คือมีหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ของการที่ว่า ทำให้ คนอื่นกลัวไว้ก่อน อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงว่าถ้าเกิดมาเป็นอาชีพ อาชีพลักษณะที่แบบว่าเป็นยังไง ดูเหมือน ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มี โอ้ผมว่าเยอะนะ ก็เยอะนะ มีหลายอาชีพนะที่เป็นแบบนี้ บาง บางอาชีพดูเหมือนแบบ เราก็จะดูเขาแบบว่า เออ ใช้คำว่าอะไรเดีย ไม่น่าจะมีพิษมีภัย เอ้ย แต่พอโห พอเข้าไปคุกคีด้วย อุ๊ย ไม่ธรรมดา อืม ก็จะเป็นเกี่ยวกับไพ่ใบเนี้ย อันนี้ก็จะคล้ายๆเหมือนกับ อันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นยามจริงๆเลย อันเนี้ยยาม ยามจริงๆเลย ไม่ ไม่เหมือนอัน สี่สิบสอง นะ อันนั้นยังมีแบบว่ามีเป็น มียศมีอะไรนะ อันเนี้ยน่าจะเป็นว่าลักษณะอย่างนั้นจริงๆเลย แล้วก็อาจจะเป็นพื้นที่ห่วงห้าม เออ การห้ามเข้าทุกๆประเภท นะ หรือว่าของสำคัญทุกๆประเภท ที่ที่แรง ของที่แรง เออ คนที่แรง <laughs> ก็จะเป็นไพ่ใบนี้หมด นะครับ การที่อยากอยู่เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัว ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ เนี่ยก็จะเป็นไพ่ใบนี้ ถ้าพูดถึงการเงินเนี่ย การเงินก็น่าจะเป็นช่วงแหละ จังหวะที่ช่วงนี้อย่าเพิ่งฟุ่มเฟือย อย่าเพิ่งซื้ออะไร เออ เหมือนเป็นไพ่ใบหนึ่งที่เหมือนกับ เฮ้ย ตอนนี้ห้ามก่อนนะ เหมือนจะดู เหมือนจะ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนจะซื้อได้ เอ้ย อย่าเพิ่งซื้อ เนี่ย ความรักก็เช่นกัน เฮ้ย น่าจะเป็นช่วงเหมือนว่าอะไร อย่าเพิ่งเข้ามา อารมณ์ไม่ดี เมนมา แดงเถือกเลย เออ เห็นนั่งเฉยๆ แต่จริงๆกำลังเครียดอยู่ เออ อย่างนี้ก็ได้ นี่ก็จะเป็นใบที่ สี่สิบเจ็ด มา โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอยากลองไง เราก็มาเจอกันใน อี พี ต่อไปนะ ก็อย่าลืมนะ กด Subscribe กันไว้นะครับ จะได้เรียกว่าไม่พลาดคลิปที่ทำต่อมาอย่างเรื่อยๆครับ ก็ขอให้สนุกกับการอ่านไพ่นะครับผม โชคดีครับ